มาค่ะยามเย็นๆนะคะโซนตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะ วันนี้ก็นะคะวันนี้ก็วันที่ 21 เดือนสิงหาคม 2564 นะคะ กับนะคะ ช่วงนี้กระแสโควิดระบาดนะคะกระแสโควิดระบาด เต็นท์รถก็เลยค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะเต็นท์รถต่างๆนะคะมันเป็นโซนเบิ้งรถใหญ่นะคะที่ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะหลากหลายเจ้าหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นนะคะแบรนด์นะคะ นี่เป็นเบิ้งของศูนย์รถยนต์ออโต้เบสเขานะคะ วันนี้ก็จะมา เป็นคุยแบบคร่าวๆคุยแบบผ่อนคลายนะคะว่าที่นี่นะคะตลาดรถมือสองนะตรงนี้แหล่งนี้นะคะกรุงเทพเขตบางแคนะคะก็มีหลากหลายรถหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะทั้งกระบะ ทั้งเก๋งทั้งรถเบนซ์รถ BM นะคะก็นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะจัดโปรโมชั่นนะคะลดราคานะคะ ราคาลดได้เยอะนะคะลดได้เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูกๆนะคะดอกเบี้ยก็เริ่มต้น 2.69% นะคะ ก็สามารถเรียกเล่นได้นะคะชั่วโมงนี้นะคะ ใครจะ สนใจเป็น เก๋งคัมรี่นะคะแถวนี้แถวยาวๆเก๋งคัมรี่นะคะ หรือเป็นพวกเบนซ์บีเอ็มตลาดต่างๆนะคะ ก็ตอนนี้เครื่องดีเซลนะคะปี 2009 โมเดลนะคะคันนี้ 2009 โมเดลนะคะ เครื่องดีเซลนะราคาอยู่ที่ 569,000 นะคะดีเซลนะคะ นี่52อันนี้ 520D นะคะ ปี 2009 ราคาก็ไม่แพงนะคะและด้านหลังก็เป็น MG นะคะศูนย์MG ด้านหลังนะคะ MG นะคะ MG ราคาก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะคะปี 16-17 นะคะเป็น MG 6นะคะ MG 6ราคาก็ อยู่ประมาณนะคะอยู่ที่ 279,000 นะคะหรือราคารถแหลกแจกแถมก็ 269,000 นะคะอันนี้ก็สามารถคุยได้นะคะประมาณนี้นะคะ อันนี้สำหรับ MG นะ รถเล็กๆก็เยอะนะคะเป็นพวก Vios เนี่ย Vios โซน Vios Accord นะคะ Accord ก็เยอะนะคะ Accord ก็มี Gen 8 Gen 8 Gen 9 นะคะ Accord ก็มี Gen 8 อันนี้คือ Gen 8 นะคะสีดำนะคะราคาอยู่ที่ อันนี้ปี 2011 นะคะ Gen 8 เครื่อง 2,000 นะราคาอยู่ที่399,000 นะคะตัวนี้ก็ เป็น Gen 8 นะคะเครื่อง 2,000 นะคะสำหรับคันนี้สีขาวสีขาวกับสีดำจอดคู่กันนะคะอันนี้ ปี 2011 เครื่อง 2,000 นะคะราคาอยู่ที่ 399,000 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะ Accord นะคะอันนี้คือเดิมสเปคเดิมเลยทุกอย่างนะคะสเปคเดิมตัวเดิมนะคะ อันนั้นก็เป็น CRV นะคะปี 2016 นะคะตัวท็อป 4 wheel นะคะเครื่อง 2,000 ท็อป 4 wheel 2,000 นะคะราคาอยู่ที่739,000 นะคะปี 16 นะไมล์น้อยๆอยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะไมล์รถนะ อันนี้เป็น Mazda 2 นะคะ มาสด้า2นะคะ ตัวนี้ปี 2013 นะคะ ราคาอยู่ที่ 200,000 นะคะ 239,000 ในเว็บไซต์นะคะ ฟรีดาวน์คนนี้จัดแคมเปญ0 บาทรับรถนะคะ ขับฟรี ขับ คือขับระยะยาวเลยนะ 90 วันค่อยผ่อนนะคะ ขับยาวๆ 90 วันค่อยเริ่มผ่อนนะคะสำหรับรถโซนเล็กนะตัวเล็กนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ อันนี้คือบอกราคาผิดนะคะ ปี 2013 Mazda 2 นะ เครื่อง 2 1.5 สปอร์ต 5 ประตูนะคะ 229,000 ไม่แพงนะคะ ไม่แพงค่ะ ไม่แพงนะสำหรับคันนี้นะคะ0 บาทรับรถ0 บาทรับรถไปเลยนะคะ ขับไปเลยยาวๆ 90 วันค่อยผ่อน เห็นไหมแคมเปญดีๆนะคะสำหรับตลาดรถมือสองของเรานะคะ อันนี้ก็ Gen 8นะคะ Accord ขับฟรีเลยนะคะ 90 วันค่อยผ่อนนะ Gen 8 ราคา 399,000 ปี 2011 ผ่อนเฉลี่ยนะคะ ต่อเดือนก็เฉลี่ยประมาณ 8,000 กว่า 8,200 8,300 กว่านะคะ 6 ปีนะคะธนชาติรองรับ นี่คือ Gen 8 Accord อันนี้ Mazda 3 นะคะ Mazda 3 ตัวนี้ Mazda 3 นะคะ เครื่อง 2.0 นะ ตัวนี้เป็นปี 2012 นะคะ ปี 2012 Mazda 3 สีแดงนะ ราคาเบาๆอยู่ในเว็บไซต์นะคะ 279,000 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขออภัยนะ เป็นปี 12 นะคะ Mazda 3 เครื่อง 2.0 Max นะคะ ตัวนี้ได้สลูปนะ ได้สลูปนะคะ ราคา 279,000 ในเว็บไซต์ ขับรถ ขับฟรี 90 วันเหมือนกันนะคะ ค่อยผ่อนรับรถ0 บาทไปเลยนะคะ อันนี้สำหรับ Mazda 2 อันนี้ก็เป็น New Civic นะคะ ปี 2019 นะคะ ราคาเบาๆในเว็บไซต์ก็อยู่ประมาณ 659,000 นะคะ ตัวนี้สีดำก็แคมเปญเหมือนกันหมดนะคะ แค่ดีๆฟรีดาวน์รับรถ0 บาทไปเลยนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ ท่านใดจะใช้รถนะคะทางรถหรูพรีเมียมอยู่ด้านโน้นนะคะตระกูลนะคะ ตระกูลนะคะ ตัวนี้เป็นโซนนู้นก็เป็น เบนซ์บีเอ็มนะคะเบนซ์บีเอ็มอยู่ด้านโน้นนะคะ เบนซ์บีเอ็มนะคะสำหรับด้านโน้นนะคะ ราคาก็เริ่มต้นประมาณ 800,000 ขึ้นไปนะคะเบนซ์บีเอ็มนะ ก็แคมเปญนะคะ ตัวนี้ทำโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ก็ทำเป็นโปรโมชั่นไว้เยอะนะคะ เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นดอกเบี้ยก็ถ้ารถปีใหม่ๆ ก็อยู่ที่ 1.69%นะคะสำหรับเบนซ์บีเอ็มนะคะ ก็จับจองใช้งานได้นะคะ รถตู้อยู่ด้านนู้นนะคะโซนรถตู้อยู่ด้านนู้นเนาะรถตู้นะคะ จะมีมุมของเขานะคะ อยู่ด้านหลังอีกนะคะ รถตู้นะคะ จอดเยอะแยะเลยนะคะด้านหลังรถตู้นะคะ อันนี้เป็นฝั่งรถตู้นะคะ จะใช้รถยังไงก็ รถจากกรุงเทพมหานครเขตบางแคนะ เขตบางแคนะคะทักทายทีมขายของเรานะคะชื่อคุณตันหยงนะคะ0922726669นะคะเปิดทุกวันนะตั้งแต่เวลา3 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวมาดู MG สักคันนะคะ พอดีว่าเขาปิดประแจหมดแล้วนะคะ ทีมรีวิวของเราก็ให้มาดูบน ภาพลักษณ์ด้านนอกของตัวรถนะคะรถมันเยอะนะคะคันนี้เป็น MG6 นะคะปี 2017 นะคะ อันนี้เป็น MG6 ราคานะคะเดี๋ยวให้ดูราคาให้นะ MG6 ปี 2017 นะคะ คันนี้ก็จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์เหมือนกันนะคะ ราคานะคะราคาอยู่ที่ในเว็บไซต์ปี 17 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ 279,000 นะคะเลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะจับต้องได้นะผ่อนเบาๆอยู่ประมาณ 6,000 6 ปีนะคะรับรถก็0 บาทไปเลยนะคะ แล้วผ่อนก็ สบายๆนะคะสำหรับตระกูลนี้นะคะ ผ่อนไม่เยอะนะคะ MG นะคะแค่ปีใหม่ไม่น้อยนะคะตระกูล MG นะคะ อย่างไรก็ ฝากไว้นะคะตลาดรถมือสองนะคะจอดกรุงเทพมหานครเขตบางแคมีไฟแนนซ์ออนไลน์ให้นะคะ อันนี้เป็นโซนคัมรี่แอคคอร์ดนะคะเป็นตัว รถราคาก็หลักล้านขึ้นนะคะคัด คุณภาพคัดความเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะคะจะหารถใช้สักคันรถมือสองดีๆนะคะที่นี่เลยตลาดรถมือสองนะคะ ทีมฝ่ายขายของเราก็ชื่อคุณตันหยงนะ ที่เบอร์ 0918165592 นะคะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา3 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะรถหรูพรีเมียมเยอะนะคะมือสอง โปรโมชั่นแล้วรถแลกแจกแถมนะคะช่วงนี้นะคะ นี่ก็ฝากไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ